ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำกันนะครับ จะไปวิธีการแปะลิงก์ตัว ลิงก์สินค้า Affiliate นะครับ ในโพสต์ Facebook ของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงก็มาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับก็เข้ามาในส่วนของ โพสต์ปกติได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการเขียนโพสต์สักครู่นะครับ อันนี้ในส่วนของแคปชั่นนะครับ เราก็ ปกติเลยครับ หลังจากที่เราเขียนในส่วนของโพสต์อะไร แปะรูปแปะอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของถัดไปนะครับ หลังจากที่เข้ามาในส่วนของหน้า แล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาก็จะเป็นส่วนของการตั้งค่าโพสต์ของเรากันนะครับ ก็ในนี้ครับก็จะมีส่วนของรายละเอียดการตั้งค่าโพสต์นะครับ ให้เราไปที่ส่วนของ การสร้างรายได้กันได้เลยครับ คลิกเข้ามาเลยนะครับ หลังจากที่คลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะมีส่วนของปุ่มนะครับ ที่เขียนว่าเพิ่มลิงก์สินค้ากันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าเพิ่มลิงก์ลิงก์สินค้ากันนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ให้ทำการใส่ไป ในส่วนของ ลิงก์ Affiliate ของเราได้เลยนะครับ หลังจากที่ใส่การไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ทำการ กดไปที่ส่วนของช่องอื่นๆกันนะครับ ช่องอื่นไม่ต้องใส่รายละเอียดก็ได้นะครับ หลังจากที่เรากดไปส่วนของช่องอื่นๆกันแล้วนะครับ ก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของบันทึกนะครับ ซึ่งอยู่ด้านบนขวามือกันได้เลยครับ หลังจากที่ คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาส่งหน้าตั้งค่าโพสต์กันนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการ เลือกไปยังส่วนของโพสต์กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ ในส่วนของ โพสต์ให้เราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ